อีสานมีวันแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนเรศนาคบัว กับคุณ พุทธ ซึ่งเป็นผู้ดูแลของเทศบาลใน หนองกำ เขาเรียกหนองกำหนองสาธารณะ เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจ เย็นๆจะมีคนมาเดินออกกำลังกายเช้ามืดประมาณตั้งแต่ตีสี่ตีห้าก็มีคนมาปั่นมั่งเดินมั่ง ตรงนี้เยอะไหมคนเยอะไหม
ก็ เรื่อยๆ
ครับ วันนี้ช่องนาคบัว YouTube ช่องนาคบัวพาท่านผู้ชมมาเที่ยว พาเที่ยวชวนกินวันนี้เมนูที่เราพาท่านมา ชวนกินก็คือสุกี้ยากี้ ร้านที่อยู่ตรงบ้านทักโกนะครับชื่อ ร้านอีโป้ง แซบนัวนะครับมีอาหารหลายอย่างก็ดูตามเมนูที่ เดี๋ยวทางคลิปเราก็จะเอาไปลงให้ท่านดู ทีหลังนะครับ วันนี้เราก็จะพูดคุยกับคุณพุทธซึ่งเป็นผู้ดูแลรักษาความสะอาด เก็บกวาดกิ่งไม้ใบไม้รวมทั้งดูปลาอาหารปลาด้วยใช่ไหม แล้วก็เช็ดถูศาลากลางน้ำ ตอนนี้เรามาอยู่บนศาลากลางน้ำหนองกำ เทศบาลบารกรรม อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่บ้านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น อำเภอบารกรรมตำบลใกล้เคียง อยากจะมาเที่ยวมาพักผ่อนหรือจะมาวิ่งออกกำลังกาย ก็มากันได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดก็ จางลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญคุณพุทธมาชิมชวน ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมา ชวนกัน เรียกชวนชิมชวนกิน สุกี้ยากี้ของร้าน อีโป้งเขาเขาเขียนชื่อไว้งั้น <laughs> ร้านอีโป้งแซ่บนัว เอาท่านครับ มาด้วยกัน
อ๋อเอาเลยครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ พุทธดูแล้วจะเอานี่น้ำเปรี้ยวไหม เอาหรือไม่เอา
ใส่หน่อยก็ได้ครับ
เอาเอาใส่ตามใจชอบดีกว่า เราดึงเราดึง เออนะ โอเค ก็ดูแลตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
เขาให้ทำนี่มาเท่าไหร่วะนะสามปี
สามปีแล้ว
สามหรือสี่ปีจำไม่ได้แล้ว
ก็ ตอนนี้ก็ ดูแลคนเดียวหรือว่ามีหลายคน
หลายคน ส่วนใครส่วนมัน
อ๋อส่วนใครส่วนมัน นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนผมเนี่ยคือเขาให้ดูแลบ่อบำบัดสองบ่อ
อ่า
แล้วก็
บำ บ่อบำบัดด้วย
บ่อบ่อบำบัดน้ำเสีย
มันมีอะไรเอา ลองชิมดู
แล้วก็ ศาลาห้องน้ำ
อ๋อ แล้วเราก็เป็นคนที่ตักไอ้ตะกอนนั่นด้วยเนี่ย แล้วเอาไปทำยังไง ตักตักแล้วเอาไปทิ้งไปตากแดดหรืออะไรเป็น
ทิ้งครับ
เราเราไปตากแดดเราเอามาทำเป็น ไอ้ปุ๋ยพวกอะไรมาหมักเป็นปุ๋ยได้ไหมน่ะน่ะพูดถึงไอ้ไอ้ตะกอน ไขมันน่ะ
อ๋อไขมันมันก็อาจจะได้แต่เราไม่เคยทำไงส่วนมากก็ตักทิ้ง
ผมไม่เคยทำ ตักทิ้งตาสาดตามบนแห้งอะไรไป
ใส่ถังขยะ
อ๋อในถังขยะ โอเค
แล้วก็ถูศาลาทุกวัน
ศาลาเนี่ยสองหลังเนี่ยนะ
สี่หลัง
ไหนอ่ะ
รอบรอบเนี้ยมีสี่หลัง
อ๋อ คือกลางน้ำเนี่ยสองหลัง
กลางน้ำสองหลังแล้วก็บน
ซ้ายบนบนริมริม
ตรง
ริมริมหนองก่ำนี่
นู้น สองหลัง
อีกสองหลังเป็นศาลาพักร้อนเย็น ครับ
แล้วก็ ดูแลบ่อบำบัดห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำอีก
ทำความสะอาดห้องน้ำอีก
โอ้หลายอย่างแล้วเนี่ย ทั้งหมดกี่คนนะที่ดูแลเนี่ยแบ่งส่วนกันแล้วอ่ะ
เขาก็มีชุดไอ้พวกคนสวนต่างหาก คนสวนเขาก็ดูแลรอบ
ลองดู เยอะๆเลยประมาณนี้ หาช้อนอีกอันไหม
พอแล้ว
ช้อนมาต้อน เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
เส้นเขาลองเส้นดิลองเส้นดิ ส่วนนุ่มไหมแล้วก็แข็งเกินไปไหม ยังไงก็ ติดต่อได้ตาม เบอร์โทรนี้เป็นร้านอาหารเปิดใหม่อยู่ที่บ้านทาโกหมู่อะไรทาโก หมู่สามหรือหมู่สอง
โอ้หมูหมูอะไรไม่รู้
บ้านทาโกนะครับอ่าเลยเลยบ้านคลองวะไร่ไปนิดนึง พอเลี้ยวโค้งตรงคลองวะไร่นะท่านถ้าท่านรู้จักเส้นทางเนี้ย เลยโค้งไปนิดเดียวก็จะถึงแล้วเป็นร้านเล็กๆแต่ก็มีฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร เขาไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียวนะเขาจะทำพวกใบสีทำขวัญใบสีไหว้ครูอะไรต่างๆด้วย ก็เป็นคนที่มีความสามารถแล้ววันนี้เขา อภินันทนาการให้ทางช่องนาคบัวเนี่ยมารีวิว สุกี้ยากี้ ฟรีไม่ได้เอาตังค์ ก็เพื่อให้เราช่องช่องนาคบัวมาพิสูจน์ไงว่าอร่อยจริงไหม
เปิดกี่โมงอ่ะ
แล้ว
เปิด
น่าทานไหมแล้วก็
เจ็ดโมงครึ่ง
จะได้การันตีฝีมือเขาเขามีขายออนไลน์ด้วยนะครับโทรได้มีเบอร์โทรเดี๋ยวเราทางช่องจะไปขึ้นเบอร์โทรให้ทีหลัง
สี่โมงเย็นปิด วันนี้มาไม่สองโมงเลยจะปิดแล้ว เมน
นะครับ
เมนูที่ฮอตฮอตมีอะไรบ้างที่ลองพูด
เชิญคุณพุทธเลยครับ เดี๋ยวเราก็คุยไปกินกันไป
เอ่อที่ที่ที่ขายดีที่สุดอะ
เมนูก็จะมี ขายขายดีที่สุดก็จะเป็นสุกี้
พูดถึง นายกที่บริหารเนี่ยชื่อชื่อนายกอะไรนะยุคนี้เป็นยุคของนายก
เพียรไพโรจน์
เปลี่ยนเป็นโรจน์อ๋อรู้ว่าลุงโทนอะไรเนี่ยนะ อ๋อ กลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บริหารมาได้แล้วปีกว่า
ครับ
หรือว่า
ปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
ถึงบ่
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเพียรไพโรจน์หรือว่าลุงโทน นะครับที่ให้ช่องนาคบัวมีโอกาสมาถ่ายทำ ก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกๆอำเภอทุกๆตำบล มาเยี่ยมเยียนบารกรรมมีญาติพี่น้องอยู่แถวนี้ ก็แวะมาให้อาหารปลาได้มุมนู้นนะครับมุมที่เห็น ร่มไม้ต้นไม้นั่นก็เป็นเขามีอาหารปลาขายเป็นขนมปังเป็น
อาหารเม็ด
อาหารอาหารเม็ดนะครับก็ จัดให้ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทหรือจะเอาเป็นกระสอบเขาก็มีให้โทรสั่งก็ได้
สิบบาทยี่สิบบาท อืม
นะครับเข้าไปดูในคลิปในช่องนาคบัวเนี่ย ผมพามา ทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วเมื่อต้นต้นปี ปีที่ต้นปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรสั่งตรงนั้นแล้วท่านมาจากต่างอำเภอต่าง หมู่บ้านต่างตำบลก็จะได้ ได้อาหารตรงนี้ไว้เลี้ยงปลา เขาเขาเขาพอจะรู้ไหมเขาขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
แต่เช้าอ่ะหกโมงกว่าๆก็มา
แต่เช้าเลยหกโมงเขาก็มาแล้วเขาไม่ได้มีอาชีพอะไร
ใช่
ก็ขายอาหารปลานี่อย่างเดียวเป็นตัวแทนของทางเทศบาลได้มาก็คนขายเอาไปต้นทุนเอาไปมั่งกำไรหน่อยบางส่วนก็ให้เทศบาลมาบูรณะพัฒนาตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเทศบาลก็มีงบพัฒนากันอยู่แล้วให้ คุณพุทธซึ่งเป็นหัวหน้าทีมดูแลตรงนี้นะครับ ครับก็ วันนี้ เมนูสุกี้ยากิ นะครับอันนี้เส้นเขาเด้ง นุ่มแล้วก็เด้งดี บางที่ไปกินนั้นเส้นมันจะ มันจะยุ่ยพอเราตักมาเนี่ยยังไม่ทันเคี้ยวเลย มัน <laughs> มันกาดก่อน <laughs> เส้นมันอ่อนนุ่มเกินไปอันเนี้ยเขาเรียกนุ่มเด้งเด้งเด้งแบบไอ้ ยางหนังสติ๊กนะแต่มันกินแล้ว อร่อยครับ ขอบคุณทางร้าน คุณเนยนะครับชื่อเนย ทั้งทำไปสี แล้วก็ทำอาหาร
ที่ท่าโขง
ที่คาโกครับทาโก วันนี้บอกว่าเมนูพิเศษ บอกให้ ช่องนาคบัวมารีวิวฟรีกินฟรี เพื่อพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ดูช่อง YouTube นาคบัวก็จะได้ไปพิสูจน์กันนะครับโทรสั่งได้หรือจะไปกินที่ร้านก็ได้ ตอนนี้ทั้งหมด แบ่งเป็นส่วนแล้วเราเราส่วนก็ดูแลทำความสะอาด
มันมันมีคนสวนอีกสามคน
เราคนส่วนนี้ก็ทำอะไรมั่ง
เขาก็ตัดหญ้าตัดอะไรข้าง
อ๋อตัดหญ้าที่เห็นเห็นเนี่ยท่านเตียนเนี่ยนะ
เขาตัดรอบหนองก่ำแล้วเขากวาด
อืม
แต่ผมเนี่ยดูแลเนี่ยบ่อบำบัด
อ๋อตัดนี้ต้องกวาดเลยถ้าไม่กวาดเดี๋ยวพอมันแห้งมันปลิว
ใช่
ลงสระลงเอ่อหนองก่ำนี่ จะทำให้เสียหาย
ก็จะช่วยกันทำ
ช่วยกันทำช่วยกันดู
คนละแผนกคนละตำแหน่งกันหน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืม จำนวนปลานี่ปริมาณได้ไหมล่ะ
โอ้
ใหญ่สุดเท่าไหน เอาปริมาณเอาสักต้นเสาเท่าเสานี่ได้ไหม
เยอะ น่าจะเกินว่ะ
หรือว่าเท่านี้นะ
ครับมันมีปลาบึกปลาอะไรด้วย
ปลาบึกก็มี
มีครับ ปลาบึก
มีปลาบึกแล้วมีปลาปลาดุก
สวายบิ๊กมาเล
บิ๊กมาเลย
สวายปลานิลปลาตะเพียน ปลากด กดคัง
อ๋อ
ตัวสามสี่โลอ่ะ
ปรากฏครั้งอะนะ
เมื่อนี่มันนอกน้ำ
ปรากฏครั้งกับปรากฏเอ่อที่ตามท้องแม่น้ำเรามันต่างกันไหม
ก็
อันนี้
ที่ท้องแม่น้ำเราเขาก็เรียกปลากดคังเหมือนกันตัวใหญ่ๆเนี่ย
เหรอ อ๋อแล้วไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กเรียกปลากดธรรมดา
ปรากฏแดงปรากฏอะไรเนี่ยนะอ๋อแต่ปรากฏที่มันกินอร่อยจริงๆนะ ปรากฏปลากระแยง
แต่ภาษาเขาเรียกเป็นปลากดอะไรวะอีกอย่างนึงลืมแล้ว
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยนะ
อ่า
อ๋อ ไอ้ที่เรารู้นี่เพราะว่ามันน็อกน้ำตายไปช่วงน็อกน้ำตายมันมันก็เคยขึ้นมาให้เราเห็น
มันนอกตายไปยี่สิบกว่าตัว
โอ้โห แล้วที่นอกเหนือจากปลาเนี่ยเรามีอย่างอื่นไหม พวก พวกตัวเงินตัวทอง
อ๋อ เยอะ
นะฮะ
เยอะตัวเท่าคน
เหรอ
โน่นมันข้ามอยู่ตรงนู้นนะทุกวันนะ
เหรอ มาเป็นฝูงเลย
เนี่ยมันมาทีละตัว
ปริมาณนะอย่างที่เราเห็นนะสักยี่สิบตัวถึงไหม
น่าจะถึง
บางครั้งท่านผู้ชมท่านที่ดูช่องนาคบัว
บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็มานอนอยู่บนรถ
ถ้ามีโอกาสมาก็อาจจะได้เห็นตัวเงินตัวทองรอบๆหนองก่ำนี่ หนองก่ำเนี่ยมันมีเนื้อที่จำนวนกี่ไร่
มันรอบเลยมันเกือบกิโลอะ
มันเกือบกิโล แปดร้อยกว่าเมตรเก้าร้อยกว่าเมตร
เกือบกิโลหรือโลกว่านี่แหละ
ไม่ถึงโล เก้าร้อยกว่าเมตร
อืมราวๆนั้นแหละ
เก้าร้อยกว่าเมตรประมาณเก้าร้อยแปดแปดร้อยเก้าร้อย
แต่เนื้อที่ไร่เราไม่รู้แต่ว่าถ้าเดินรอบวิ่งรอบเนี่ย
เท่าเท่าที่เคยจัดงานวิ่งเช็คแล้วมันไม่ถึงโล
อ่ามันเก้าร้อยกว่าเมตรนี่แหละ
ประมาณเก้าร้อยนิดๆอะ จะจะเก้าร้อยห้าสิบก็ไม่เชิงครับ
อืม
ก็ฝากท่านผู้ชมเรียนเชิญครับท่านที่ดูช่อง YouTube นาคบัวก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะช่องนาคบัวเนี่ยจะพาท่านไป รีวิวชวนเที่ยวพากินหรือว่าพาเที่ยวชวนกินอาหารตามสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอบารกรรม หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นวัดวาอารามตรงไหน ที่เรา ช่วยเป็นสะพานบุญได้เราก็ไป ตรงไหนที่มีอาชีพที่น่าสนใจเป็นการแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ ทางบ้านที่ยังหาอาชีพเสริมไม่ได้หรือว่าหาอาชีพหลักไม่ได้เราก็จะไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปถ่ายทำมาไม่ว่าเป็นขายของกินทำของกินหรือว่าปลูกผักทำสวนอะไรต่างๆหรือว่าจะเจาะลึกอดีตเก่าๆเรียกว่าเขาเรียกย้อนรอยอย่างเช่นอำเภอบารกรรมเราเนี่ยเดิมทีไม่ได้ตั้งอยู่ที่นี่ครั้งแรกนะครับตั้งอยู่ที่บ้านตำบลชุมแสงเดี๋ยวทางช่องนาคบัวก็จะมีโอกาสก็จะไป แกะรอยเรียกว่าย้อนรอย ที่ตั้งอำเภอครั้งแรกของเรานะครับรวมทั้ง วัฒนธรรมการเล่นละเล่นของ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลไม่ว่าจะเป็นไทยส่งไทย ไทยธรรมดาไทยภาคกลางภาคอีสานหรือว่า
ไทยทรงดำ
ไทยทรงดำหรือว่าจะเป็นคนทางสุพรรณ ประเพณีต่างๆเหล่านี้ ทางช่องนาคบัวก็จะไปดูและบันทึกนะครับพาท่านไปดูไปเที่ยวแล้วก็บันทึกไว้เพื่อให้ลูกหลาน ลูกหลานเหลนโหลนในอนาคตข้างหน้าเพราะว่า YouTube มันบันทึกได้นาน ได้เป็นฮะเป็นสิบปีเป็นร้อยปีแล้วก็อยู่นานจนกว่าต้นขั้วเราทำให้ลบมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพุทธมากครับผู้ดูแล หนองก่ำนี้แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันเป็นประจำพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ